ราม ทหารยศพันตรี ฝีมือฉกาจแห่งกองทัพอินเดีย ต้องปลอมตัวเป็นนักศึกษาเพื่อไปทำภารกิจสำคัญระดับชาติ พร้อมกับตามหาน้องชายต่างแม่ตามคำสั่งเสียของพ่อ การเผชิญหน้ากับกองกำลังต่อต้าน และการตามหาน้องชายในรั้วมหาลัยของรามจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องขออยู่เคียงข้างใจเธอ เป็นหนังเก่าของอินเดียที่สนุกมากเรื่องหนึ่งก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อินเดียและปากีสถานมีความขัดแย้งทำสงครามกันมาเป็นเวลานาน ท่านผบ.แห่งกองทัพอินเดียและเชคคานายทหารระดับสูง ซึ่งเป็นพ่อของพระเอก ทั้งสองมีความพยายามที่จะจบสงครามนี้ด้วยสันติวิธีมาโดยตลอดวันหนึ่งมีชาวบ้านของปากีสถานหลงเข้ามาในอินเดีย รากวันคนที่ดูแลชายแดนในตอนนั้นได้ลงมือสังหารชาวบ้านเหล่านั้นทั้งหมดเพราะระแวงว่าเป็นสายสืบโดยความผิดและแนวคิดที่เป็นภัยต่อกองทัพของรากวันทำให้เขาถูกปลดจากการเป็นทหาร แต่เขาก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้ รากวันรวบรวมกองกำลังทหารที่ไม่เห็นด้วยกับสันติวิธีให้มาเข้าร่วมกองกำลังปกป้องชาติในแบบที่พวกเขาคิดว่าถูกต้องหลายปีผ่านไปผบ.และเชคคามีโครงการที่ชื่อว่ามีลาบ เป็นการปล่อยตัวชาวบ้านของปากีสถานที่หลงเข้ามาในชายแดนอินเดีย วันหนึ่งผบ.มาออกรายการทีวีเพื่อประกาศให้ปากีสถานรู้ และให้คนในประเทศเข้าใจว่าโครงการนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ดีขึ้น ปูทางไปสู่การยุติสงครามที่มีมานานถึง 55 ปี โดยทางอินเดียจะไม่สนว่านักโทษเหล่านั้นเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาหรือจะเป็นสายลับ และไม่สนว่าทางปากีสถานจะปล่อยชาวบ้านของอินเดียคืนมาบ้างหรือไม่ แต่ทางกองทัพอินเดียจะยังดำเนินตามโครงการมิลาบแน่นอนว่ารากวันไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ เขามองว่าปากีสถานไม่มีทางรับข้อเสนอนี้แน่นอน แถมยังจะทำให้อินเดียขายขี้หน้า ถูกปากีสถานหัวเราะเยาะ เขาจึงนำกองกำลังบุกสตูดิโอใช้ความปลอดภัยของลูกสาวท่านผบ.มาข่มขู่ให้ยกเลิกโครงการมิลาบหลังจากนั้นไม่นาน รามพระเอกของเรื่องก็เข้ามาช่วย เขาจัดการคนของกองกำลังต่อต้านได้อย่างง่ายดายทั้งกระโดดยิง สไลด์ตัวยิง เรียกได้ว่า skill ขั้นเทพ ทางด้านเชคคาก็เข้ามาช่วยด้วยในระหว่างที่ยิงต่อสู้กัน รากวันยิงไปที่ผบ.เชคคาเข้าไปช่วยได้ทัน แต่เขาก็ถูกยิงเข้าที่หน้าอก หลังจากนั้นรากวันก็หนีไปได้ ส่วนรามนั้นก็ตามไปติดๆ พวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือดในระหว่างนั้นรามได้ยินเสียงเรียกของพ่อสกร เขาจึงกลับไปหาพ่อและนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่อาการของเขาก็สาหัสมาก ก่อนสิ้นลม เชคคาได้สารภาพว่ารามไม่ใช่ลูกคนเดียวของเขา ก่อนหน้านี้เขามีเมียชื่อมาทุและลูกชายชื่อลักษมัน ก่อนที่แม่ของรามจะเสียชีวิต เธอส่งตัวรามพร้อมจดหมายมาให้เชคคาช่วยดูแล เขาจึงต้องบอกเรื่องนี้กับมาทุ แต่เธอก็ทำใจไม่ได้เมื่อรู้ว่าเชคคาเคยนอกใจ อีกทั้งไม่สามารถทนเลี้ยงรามได้ เธอบอกให้เช็คคาเลือกระหว่างรามหรือลูกเมีย ซึ่งพ่อของเขาก็เลือกราม เพราะนอกจากผู้เป็นพ่อแล้วรามก็ไม่มีใครเลย เชคคารู้สึกผิดต่อลักษมันลูกชายคนของเขามาโดยตลอด เขาไม่ได้เจอลูกมา 20 ปีแล้ว ไม่เคยทำหน้าที่พ่อให้เลย เชคคาเลยสั่งเสียให้รามช่วยทำให้มาทูและลักษมันให้อภัยเขา นอกจากนี้เชคคายังขอให้รามอย่าลอยอังคารคนเดียว ให้พาลักษมันไปทำพิธีกรรมสุดท้ายให้พ่อด้วยกัน รามถามถึงมาทูและลักษมันจากคนดูแลบ้านทำให้รามได้รู้ว่าตัวเขาเองเป็นต้นเหตุทำให้มาทูพาลูกจากไป และทำให้ครอบครัวของพ่อต้องแตกแยก ซึ่งเขาก็รู้สึกผิดและเสียใจมากเมื่อได้รู้เช่นนั้น หลังจากงานศพของเชคา ท่านผบ.มาขอให้รามไปทำภารกิจคุ้มครองซานซู ลูกสาวของเขา เพราะก่อนหน้านี้รากวันเคยเอาซานซูมาขู่ให้เขายกเลิกโครงการมิลาบ โดยภารกิจนี้รามต้องปลอมตัวไปอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพราะซานซูไม่ยอมให้มีคนของพ่อคอยตาม ถ้าเธอรู้เธอจะหนีไปเหมือนที่ผ่านมา ทางด้านรามก็จำเป็นต้องปฏิเสธภารกิจนี้ เพราะเขาต้องตามหาลักษมันตามคำสั่งเสียของพ่อ แต่ท่านผบ.ก็บอกว่าถ้าด้วยเหตุนี้ก็ควรต้องรับภารกิจนี้อย่างยิ่ง เพราะลักษมันก็เรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกันกับซานซู เมื่อได้รู้เช่นนั้น รามจึงรับทำภารกิจนี้ เขาถามว่าแล้วจะให้ปลอมตัวไปเป็นครูสอนวิชาอะไร แต่ท่านผบ.กลับบอกว่าจะให้ปลอมเป็นนักศึกษา เพราะรามจะได้เรียนต่อให้จบสักทีตัดฉากมาที่มหาลัย ซานซูสาวสวยสุดเท่ เธอมีเพื่อนสนิทชื่อว่าลักกี้ หนุ่มฮอตชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งมหาลัย โดยเฉพาะเรื่องความบ้า ความห้าว ความเกเร และผลการเรียนที่ย่ำแย่มากๆวันหนึ่งลักกี้ไปเจอราม ซึ่งมาเรียนวันแรกด้วยลุคสุดเชย รามเข้ามาถามหาห้องครูใหญ่ ซึ่งลักกี้ก็บอกทางให้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ผลักรามล้มลงไปนอนกับพื้น รามลุกขึ้นมาถามว่านายชื่ออะไร แต่ลักกี้ก็ไม่ยอมบอก พร้อมท้าต่อยกับราม ซานซูเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งเข้ามาห้าม เพราะเธอเข้าใจผิดคิดว่ารามคือครูเคมีคนใหม่เมื่อรามรู้ว่าเธอคือซานซู ก็เลยขอให้เธอเดินไปส่งที่ห้องครูใหญ่ แต่ว่าลักกี้ก็มาขัดไว้ จนทั้งสองได้ประลองกำลังกัน แน่นอนค่ะ ลักกี้สู้ไม่ได้ ในระหว่างนั้นครูสอนภาษาฮินดีก็เดินมา ซึ่งเธอเป็นครูคนเดียวที่ลักกี้กลัว รวมถึงนักศึกษาคนอื่นด้วย ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีเธอไปคนละทิศคนละทาง ยกเว้นก็แต่รามที่ยังยืนงงๆอยู่ เธอเข้ามาทักทายและชื่นชมความหล่อของรามจากนั้นรามก็มาหาครูใหญ่เพื่อรายงานตัว ทางด้านครูใหญ่ก็เอาแต่เรียกยศและพูดถึงแต่กองทัพ จนทำให้รามนั้นกลัวว่าความจะแตกเรื่องที่เขาปลอมตัวมา จึงขอให้ครูใหญ่อย่าตะเบะและอย่าเรียกยศอีก รามขอให้เขาได้เรียนห้องเดียวกับซานซู อีกทั้งยังถามหาลักษมัน แต่ครูใหญ่ก็แค่คุ้นชื่อเท่านั้น ไม่รู้ว่าเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง ชีวิตในรั้วมหาลัยของรามนั้นไม่ได้ง่ายเลย แต่ว่าเขาก็พยายามปรับตัวเข้าหาคนอื่นอยู่ตลอด ในห้องเรียน รามไปขอนั่งข้างซานซู แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธ จากนั้นอาจารย์ก็เข้ามา เป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการพูดก็คือน้ำลายกระจาย แอดจะขอเรียกว่าอาจารย์เปียกนะคะ ทันทีที่เข้ามาเขาก็ไปเล่นงานนักศึกษาแต่ละคน รวมถึงรามด้วย อาจารย์เปียกบอกให้รามนั่งตามสบาย ยกเท้าขึ้นมาบนโต๊ะได้ แต่รามก็บอกว่าไม่เป็นไร อาจารย์เลยขอร้องให้ทำเถอะ จากนั้นรามเลยยอมทำตาม แต่พอเขายกเท้าขึ้นมา อาจารย์เปียกก็ตะคอกใส่ว่ากล้ามาก ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว พร้อมกับบอกให้รามตามเขาไปที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้ ยังดีที่ครูใหญ่เข้ามาช่วยได้ทัน เขามาแนะนำตัวให้ราม และบอกกับทุกคนว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว รามเคยเป็นนักเรียนที่เก่งมาก แต่โดยปัญหาครอบครัว เขาจึงต้องทิ้งการเรียนไป ตอนนี้เขาจึงกลับมาเรียนต่อให้จบ จากนั้นครูใหญ่ยังบอกให้รามไปนั่งข้างๆซานซูอีกด้วยหลังจากนั้นรามก็ตามซานซูไปทุกที่ ทำให้ซานซูนั้นไม่ชอบมากๆ คอยหนีรามอยู่ตลอด จนในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหว บอกกับรามว่าเธอจะเลือกเพื่อนเอง คนที่จะเป็นเพื่อนเธอต้องเป็นคนพิเศษสำหรับเธอ ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่รามแน่นอน แต่ว่ารามก็ไม่สน ยังคงตามติดเธออยู่ตลอด จนซานซูต้องไปขอให้ลักกี้มาช่วย ลักกี้เลยเข้าไปหาเรื่องราม ล้อเลียนเรื่องอายุเขา ทั้งคู่ได้เถียงกันแบบไม่มีใครยอมใคร และคนที่มาหยุดพวกเขาก็เป็นครูสอนภาษาฮินดีอีกแล้ว ตัดฉากไปที่รากวัน ในตอนนี้เป้าหมายของเขาก็คือซานซู โดยมีคานลูกน้องฝีมือดีขอให้ความช่วยเหลือ พวกเขากำลังเตรียมการเพื่อลงมือขัดขวางโครงการมิลาบ ทางด้านรามเขาก็ทั้งเรียนไป คุ้มครองซานซูไป และยังต้องตามหาน้องชายไปอีกด้วย จนได้นักศึกษาคนหนึ่งมาช่วยตามหา โดยใช้คอมพิวเตอร์เจาะข้อมูลของมหาลัย และในที่สุดก็เจอข้อมูลของลักษมัน แต่ว่าเน็ตดันช้า ต้องรอโหลดรูปอยู่นาน ในระหว่างนั้นลักกี้กำลังท้าแข่งกับเพื่อน ปีนหลังคาขึ้นไปเอาธง แต่ว่าเขาก็ดันถูกเพื่อนชนจนพลัดตกลงมา ยังดีที่เขาก่อขอบหลังคาไว้ได้ แต่เขาก็น่าจะก่อไว้ได้ไม่นาน ทั้งครูและนักศึกษาคนอื่นๆก็ตกใจ ร้องตะโกนกันดังลั่น ทางด้านรามพอรูปโหลดเสร็จ เขาก็ได้รู้ว่าลักกี้คือลักษมัน ทันใดนั้นรามก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกชื่อลักกี้พอดีพอออกไปดูก็เห็นลักกี้กำลังห้อยอยู่ที่ขอบหลังคา รามจึงใช้ skill ขั้นเทพปีนหลังคาออกไปช่วย พอทุกคนเห็นเขาต่างก็พากันเชียร์ให้กำลังใจ รามกระโดดจับเชือกแล้วโหนตัวลงไปช่วยลักกี้ไว้ได้ทัน ทำให้หลังจากนั้นรามก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในมหาลัย โดยเฉพาะซานซูและลักกี้ ต่อมาซานซูรีบไปต่อว่าลักกี้ที่ทำให้เธอเป็นห่วง นอกจากนี้เธอยังบอกกับรามว่า ในตอนนี้รามเป็นคนพิเศษสำหรับเธอมาก พวกเขาได้ตกลงเป็นเพื่อนกัน รวมถึงเพอร์ซี่เพื่อนอีกคนของซานซูด้วย ในระหว่างนั้นพวกเขาก็ถูกคนของรากวันถ่ายรูปไว้ โดยรากวันมีแผนจะจัดการเพื่อนของซานซู เพื่อเป็นการเตือนให้ผบ.รู้ว่าถ้าหากยังไม่ยกเลิกโครงการมิลาบ คนต่อไปจะเป็นซานซูแน่นอน แต่ยังดีที่ในรูปไม่เห็นหน้าราม เป้าหมายของรากวันจึงเป็นเพอร์ซี่แทน เขาสั่งให้ข่านไปยิงเพอร์ซี่ ถึงแม้ข่านจะไม่เห็นด้วยที่ต้องทำแบบนั้นกับเด็ก แต่รากวันก็บอกว่านี่คือสงคราม ต้องมีคนเสียสละ ตัดฉากกลับมาที่ราม ดูเหมือนรามจะมีความสุขกับชีวิตในรั้วมหาลัยในตอนนี้ จนวันหนึ่งระหว่างที่เล่นสนุกกับเพื่อนๆ รามก็ได้เจอกับครูสอนเคมีคนใหม่ เธอเป็นสาวสวยหุ่นดี มีเสน่ห์ รามตกหลุมรักเธอทันที จากนั้นเขาก็ร้องเพลงตามจีบเธอไปทุกที่ ถึงขั้นตามไปร้องเพลงจีบถึงห้องพักครูต่อหน้าครูคนอื่นๆต่อมาในระหว่างที่ซานซูกับเพอร์ซี่กำลังเดินเล่นกัน รามมองไปเห็นเลเซอร์ส่องไปที่หัวของเพอร์ซี่ พอมองไปรอบๆ ก็เห็นคานกำลังเล็งปืนไปที่เพอร์ซี่ ด้วยความเก่งของรามทำให้เขาสามารถไปช่วยเพอร์ซี่ได้ทัน ทางด้านคานพอยิงพลาดเขาจึงรีบขับรถหนีไป รามไม่รอช้าขี่จักรยานสามล้อตามไปติดๆมีหรือที่รถยนต์จะสู้จักรยานของรามได้ รามไล่ตามไปจนเกือบทัน ถึงแม้ข่านจะยิงใส่ แต่รามก็โยกตัวหลบได้แบบชิวๆ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆมาขัดขวางเขามาแค่ไหน รามก็หลบมาได้หมด เขาใช้ทางลัดขี่จักรยานลอยตัวขึ้นกลางอากาศพร้อมกับยิงใส่คนร้าย จนทำให้คานตกจากรถและถูกรามจับไว้ได้ทันทีที่รากวันรู้ว่าภารกิจล้มเหลว เขาก็โกรธมากที่คนของเขาพลาด ไม่รู้ว่านักศึกษาคนนั้นคือสุดยอดทหารฝีมือดีของกองทัพ และด้วยเหตุนี้ทำให้รากวันตัดสินใจไปลงมือเอง ตัดฉากมาที่รามและลักกี้กำลังคุยกันเรื่องที่รามตามจีบครูเคมี ลักกี้เตือนว่านั่นครูนะ แต่รามก็ไม่สน ก็จริงๆแล้วเขาไม่ใช่นักศึกษานี่คะ จากนั้นลักกี้ก็บ่นเรื่องที่มีคนมาทำป้ายประกาศของเขาหลุด ซึ่งเป็นประกาศหาคนไปเช่าห้องที่บ้านของเขา รามจึงใช้โอกาสนี้ขอเช่าซะเลย ทางด้านลักกี้ก็ดีใจมากๆ เขาเล่าเรื่องแม่ให้ฟังตลอดทางกลับบ้าน แต่พอรามถามว่าแล้วพ่อล่ะ เขาก็เข้ามาขอร้องรามว่าอย่าพูดถึงเรื่องพ่อเขาอีกทางด้านมาทูแม่ของลักกี้ก็ถูกชะตาและชอบรามมากๆ เธอดูแลรามอย่างกับเป็นลูกอีกคน มาทูชื่นชมที่รามทำตัวดี น่ารัก และชมพ่อของรามที่เลี้ยงลูกมาได้ดีขนาดนี้ ส่วนรามก็ดีใจที่ได้เจอกับมาทู เขาทำเหมือนมาทูคือแม่อีกคนของเขา ทั้งดูแลเอาใจใส่ พาไปวัดและพูดคุยด้วย ในคลาสฟิสิกส์อาจารย์เปียกเข้ามาบ่นนักศึกษาตั้งแต่ยังไม่เริ่มสอน โดยเฉพาะคนที่นั่งแถวหน้า ทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์รับมือเป็นอย่างดี อาจารย์เปียกทวงการบ้านที่สั่งไว้ พอเขาเห็นว่าลักกี้หลับอยู่เลยไปถามลักกี้ว่าการบ้านเสร็จแล้วยัง โชคดีที่ลักกี้ได้รามช่วยไว้ เขาเอาการบ้านของเขาให้ไป แต่แล้วรามก็ต้องมาซวยแทน เมื่ออาจารย์ดันไปถามเอาการบ้านจากเขา จากนั้นเขาจึงโดนลงโทษให้ไปคุกเข่าหน้าห้องตามระเบียบ ซานซูเดินตามหาลักกี้ทั่วมหาลัย แต่ก็ไม่เจอ เธอเลยไปถามเพื่อนของลักกี้จนได้รู้ว่าลักกี้อยู่ที่ห้องสมุด ซึ่งก็ทำเอาซานซูนั้นถึงกับงงว่าคนอย่างลักกี้เนี่ยนะจะเข้าห้องสมุด และมันก็ไม่ใช่แค่ซานซูที่ตกใจ แต่คนทั้งห้องสมุดก็ตกใจมากเช่นกัน ทางด้านลักกี้เข้ามาห้องสมุดเพื่อพยายามอ่านฟิสิกส์และทำการบ้านคืนให้ราม ในระหว่างที่เขาอ่านหนังสือ คนที่นั่งอยู่ตรงข้ามก็ถามว่านายเป็นแฟนกับซานซูหรอ เขาก็บอกว่าไม่ใช่ แฟนของเขาต้องสวยที่สุดในโลก ไม่ใช่สาวหน้าจืดอย่างซานซูแน่นอน ซึ่งซานซูก็เข้ามาได้ยินพอดี เธอเลยงอนเดินหนีไปร้องไห้ ทางด้านรามก็ตามไปปลอบใจ ซานซูได้ระบายเรื่องพ่อให้รามฟังว่าพ่อไม่เคยรักเธอเลย พ่ออยากได้ลูกผู้ชาย อยากให้เป็นทหารเหมือนกับเขา ตอนเด็กเธอพยายามทำตัวเป็นลูกชาย และตอนนี้เธอก็ทำสำเร็จแล้ว ไม่มีใครมองว่าเธอเป็นผู้หญิงเลย จากนั้นรามจึงพาเธอไปหาครูเคมีเพื่อให้แปลงโฉมให้ วันรุ่งขึ้นซานซูมาเรียนในลุคสวยๆทำเอาหนุ่มๆมองทั้งมหาลัย ลักกี้ก็เช่นกัน แต่มันกลับทำให้ซานซูรู้สึกไม่โอเค เพราะเธอรู้สึกเหมือนกำลังหลอกลักกี้อยู่ การแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้ไม่ใช่ตัวตนของเธอเลย ซึ่งมันก็ทำให้ลักกี้รู้สึกไม่ดีด้วยเช่นกัน พอกลับมาที่บ้านเขาก็เอาแต่นั่งทำหน้าเซ็ง กดเปลี่ยนช่องทีวีไปเรื่อย พ่อรามมานั่งดูทีวีด้วย แล้วขอให้เขาหยุดตอนที่ช่องกำลังเสนอข่าวกองทัพ มันก็ยิ่งทำให้ลักกี้เซ็งเข้าไปอีก เพราะว่าเขาไม่ชอบทหาร ไม่ชอบอาชีพของพ่อที่ทิ้งเขาไป พอมาทูมาเห็นรามดูข่าวกองทัพ เธอก็ถามว่ารามสนใจทหารหรอ ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ เขาชอบมาก ทหารเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละทำเพื่อประเทศชาติอย่างมีเกียรติ พอลักกี้เดินเข้ามาได้ยิน เขาก็พูดถึงอาชีพทหารเสียหายจนมันทำให้รามโกรธและบอกให้ลักกี้ให้เกียรติอาชีพของพ่อเขาด้วย พ่อต้องเสียสละไปรบเป็นเดือนๆเพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างสงบ ลักกี้ก็พูดสวนขึ้นมาว่าพ่อเขาก็เป็นทหารเหมือนกัน และท่านก็ได้ทิ้งครอบครัวเพื่อไปเลี้ยงลูกเมียน้อย ไม่เคยทำหน้าที่พ่อให้เลยตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมาด่าตอนสอบตก ไม่เคยมาดุตอนแอบสูบบุหรี่และไม่เคยบอกว่าผมยาวให้ตัดผมซะบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้ลักกี้เกลียดพ่อและพี่ชายต่างแม่ของเขามาก ทางด้านรากวันเขาสั่งให้คนไปจับตัวอาจารย์เปียกมาข่มขู่ให้ลาออก เพื่อที่เขาจะได้ปลอมตัวเป็นครูสอนฟิสิกส์คนใหม่เข้าไปทำงานแทน ตัดฉากมาที่ลักกี้ เขากำลังปวดหัวอยู่ว่าจะเอาอะไรเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ รามจึงแนะนำให้เขาตัดผม ซึ่งมันก็เป็นของขวัญที่แม่ประทับใจมากๆ นอกจากนี้คนทั้งมหาลัยก็ตื่นเต้นกับทรงผมใหม่ของลักกี้ด้วย หลังจากนั้นรากวันก็มาเริ่มงานวันแรก เขาแตกต่างไปจากครูคนก่อน ทั้งจริงจัง ดุและน่ากลัว ทางด้านรามเขาก็ไม่รู้ว่าครูคนใหม่นี้เป็นใคร เพราะที่ผ่านมารากวันไม่เคยเปิดเผยหน้ามาก่อน ในช่วงนี้แต่ละคนกำลังวุ่นๆกับงานพร้อมที่กำลังจะมาถึง ทั้งเตรียมชุดและหาคู่ควงไปงาน ทางด้านรามก็ซ้อมเต้นสำหรับงานนี้อย่างตั้งใจ เพราะหวังจะไปจีบครูเคมีคนใหม่ ส่วนรากวันก็เตรียมพร้อมสำหรับงานนี้เช่นกัน ในวันงานพวกเขาก็ร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจบงานรากวันเรียกให้รามไปส่งครูเคมี แน่นอนว่ารามก็ไม่ปฏิเสธ ซึ่งมันก็เข้าแผนของรากวัน ทันทีที่ครูเคมีขึ้นรถ คนร้ายก็ขับพาเธอหนีไปต่อหน้าต่อตาราม เขาจึงวิ่งตามไปช่วยเธอ สไลด์ตัวลงมาจากทางชันเพื่อดักหน้าคนร้ายไว้ จากนั้นก็จัดการทีละคนแบบเทพๆ ในขณะเดียวกัน รากวันก็เสนอตัวพาลักกี้กับซานซูไปส่ง หลังจากที่ส่งลักกี้เสร็จ เขาก็พาตัวซานซูไป อย่างดีที่รามตามมาคุ้มครองได้ทัน แต่เขาก็ไม่ระแวงรากวัน แถมยังขอให้รากวันช่วยขับพาซานซูไปส่งหาพ่อของเธอ หลังจากนั้นรามก็ไปทำแผลที่บ้านครูเคมี พอเธอรู้ว่ารามเป็นทหารปลอมตัวมา ไม่ใช่นักศึกษาจริงๆ เธอก็เลย เช้าวันถัดมา ราม ครูใหญ่และรากวันนั่งคุยกันเรื่องเมื่อคืน รามขอให้รากวันช่วยเก็บเรื่องที่เขาเป็นทหารไว้เป็นความลับ ในระหว่างนั้นครูใหญ่ก็ถามรามขึ้นมาว่าหาตัวลักษมันเจอหรือยัง ซึ่งมันก็ทำให้รากวันสงสัยว่าลักษมันคือใคร เลยให้ลูกน้องไปสืบมา จนได้รู้ว่าเขาเป็นน้องชายต่างแม่ของราม และความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ รากวันจึงจะใช้จุดนี้กำจัดราม โดยจะเอาความจริงไปบอกลักกี้และมาทุเพื่อให้ทะเลาะกัน ซึ่งก็จะเป็นการบีบให้รามไม่สามารถเรียนที่นี่ต่อได้ และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่รากวันวางแผนไว้ หลังจากที่มาทุและลักกี้รู้ความจริง พวกเขาก็โกรธรามมาก มาทุบอกรามว่าการที่เขาพาเธอไปวัด แตะเท้าของเธอและทำดีด้วย มันไม่สามารถทำให้ทุกอย่างถูกต้องได้ แผลมันลึกมากเกินกว่าจะรักษา แถมเธอยังฝากรามไปบอกเชคคาว่าเธอและลูกไม่ต้องการเขาแล้ว และให้เขาตายโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าเธอและลูกอีก ถือซะว่าเป็นบทลงโทษของเขา จากนั้นเธอก็บอกให้รามไปเก็บของแล้วก็ออกจากบ้านไป รามขึ้นไปเก็บของและกำลังจะเดินออกจากบ้าน มาทูถามรามก่อนที่จะไป ว่าเขามาที่นี่ทำไมกันแน่ ต้องการอะไร รามจึงบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อทำตามคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อ คุณพูดถูกแล้ว พ่อโดนลงโทษให้จากไป โดยไม่เห็นหน้าพวกคุณ ท่านรักพวกคุณมาก ท่านขอให้ผมพาลักกี้ไปลอยอังคารกระดูกท่าน ซึ่งมาทูและลักกี้ก็ตกใจและเสียใจมากที่รู้ว่าเชคคาเสียชีวิตแล้ว โดยเฉพาะมาทูที่คิดถึงสามีของเธอมากๆ วันถัดมารามไปร่ำลาเพื่อนๆและครูอาจารย์ที่มหาลัย ก่อนที่เขานั้นจะกลับไปที่กองทัพ แต่พอรามจากมาได้ไม่นาน รากวันใช้โอกาสนี้เข้าจับทุกคนในมหาลัยไว้เป็นตัวประกัน และอัดคลิปส่งให้ผบ.ยกเลิกโครงการมีลาภและปล่อยตัวขานลูกน้องของเขา พร้อมนำรามใส่กุญแจมือมาด้วย ซึ่งในคลิปรากวันได้เปิดเผยหน้าเป็นครั้งแรกทำให้รามได้รู้ว่าครูคนใหม่ก็คือรากวันหลังจากนั้นมีข่าวว่ากองทัพปากีสถานยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการมิลาบและจะปล่อยตัวนักโทษอินเดียคืนเช่นกัน จากนั้นผบ.จึงรีบโทรไปบอกเรื่องนี้กับรากวันเพื่อให้เขายอมแพ้และยอมรับว่าสันติวิธีมันได้ผล แต่ว่าเขาก็กลับไม่ยอมฟัง เขาคิดว่ามันเป็นแผนของปากีสถานที่ทำให้เราตายใจ รากวันยืนยันให้ผบ.ทำตามข้อตกลงเดิมผบ.จึงตัดสินใจจะยกเลิกโครงการมิลาบแม้ว่าทางปากีสถานจะตกลงไปแล้วก็ตาม เพราะเขาไม่สามารถสละชีวิตคนที่มหาลัยเพื่อแลกกับโครงการนี้ได้ แต่ว่ารามก็ห้ามเอาไว้ เขาบอกว่าจะยกเลิกไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่การยกเลิกการปล่อยตัวนักโทษไม่กี่คน แต่มันทำให้ความขัดแย้งมีมากขึ้นไปอีก เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคนทั้งประเทศ แต่ถึงยังไงซะ ท่านผบ.ก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่มหาลัย รามจึงให้คำสัญญาว่าพรุ่งนี้พวกเขาทุกคนจะต้องปลอดภัย ทำโครงการมีลาภต่อไปได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วง ซึ่งทั้งหมดที่รามและผบ.คุยกัน มาทุก็ได้ยิน แล้วมันก็ทำให้เธอเข้าใจในสิ่งที่สามีเธอพยายามทำมาตลอด หลังจากนั้นรามพยายามไปพูดให้ข่านยอมมาเป็นพวก โดยเล่าเรื่องความสำเร็จของโครงการมิลาบให้ฟัง และบอกว่าสิ่งที่รากวันทำมันผิด ทางด้านข่านก็บอกว่ารากวันทำไปเพื่อประเทศชาติ รามจึงเล่าเรื่องลูกชายของรากวันให้ฟัง ว่าลูกของเขาถูกพวกก่อการร้ายฆ่า แต่ว่ารากวันเชื่อว่าเป็นฝีมือของปากีสถาน ดังนั้นเขาไม่ได้ทำเพื่อชาติ แต่ทำเพื่อล้างแค้นให้ลูกชายต่างหาก ที่ผ่านมาข่านถูกหลอกมาโดยตลอด ก่อนรามจะออกไปทำภารกิจ มาทูก็ได้เดินมาหา รามให้คำสัญญาว่าลักกี้จะต้องปลอดภัย ส่วนมาทูก็บอกกับรามว่าแม่อยากให้ลูกทั้งสองกลับมาอย่างปลอดภัย ทางด้านคานก็ตัดสินใจจะช่วยราม โดยการพาตัวรามกลับไปหารากวัน แล้วแกล้งทำเป็นว่าทะเลาะกับรามรุนแรง จนยิงเขาเสียชีวิต จากนั้นก็ลากศพรามออกมา เพื่อให้เขาสามารถลงมือทำภารกิจได้ ก่อนจากกันคานบอกลาและขอให้รามช่วยนำสันติมาให้ ซึ่งคานก็รู้ตัวดีว่าเขาจะไม่รอดแน่นอน จากนั้นรามก็แอบมาจัดการยามที่เฝ้าอยู่จนหมด พร้อมทั้งบอกให้ทุกคนหนีออกไป เดี๋ยวเขาจะอยู่ต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาให้เอง ทางด้านรากวันเมื่อรู้ว่ารามยังไม่ตาย จึงไปถามข่านว่าทำไปเพื่ออะไร หลอกฉันทำไม ข่านจึงตอบกลับไปว่านายต่างหากที่หลอกให้ฉันช่วยนายแก้แค้นเรื่องส่วนตัว จากนั้นรากวันก็ลงมือฆ่าข่าน ส่วนลักกี้หลังจากหนีไปได้ไม่ไกล เขาก็ตัดสินใจกลับไปช่วยราม ซึ่งตอนนี้รามก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับรากวัน ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยอาการบาดเจ็บจากแผลที่ถูกยิงทำให้รามสู้ได้อย่างไม่เต็มที่ ทั้งคู่ต่อสู้กันตั้งแต่ในอาคารจนออกมาที่หลังคา รามทำเนียนดึงสลักระเบิดแล้วค่อยๆเดินถอยไป ในระหว่างนั้นลักกี้ก็กำลังเอาฮอมาช่วย พอได้เวลารามก็โชว์สลักระเบิดให้รากวันดู จากนั้นก็ รามรีบวิ่งไปก่อฮอเพื่อหนีจากอาคารที่กำลังระเบิด โดยมีลักกี้ช่วยจับมือไว้ได้ทัน ในขณะเดียวกันการแลกตัวนักโทษของทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้ด้วยดี พวกเขาได้เจอลูกเมียและญาติพี่น้องที่ต้องจากกันมานาน สร้างความดีใจให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างมาก หลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลง รามและลักกี้ก็มาลอยอังคารของพ่อพวกเขาด้วยกัน เราทุกคนทุกเชื้อชาติล้วนเป็นเพื่อนร่วมโลก ส่วนประเทศและเส้นแบ่งก็เป็นแค่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเท่านั้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อการปกครองและระบบระเบียบต่างๆ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คนแบ่งแยกกัน เกลียดกัน หรือทำสงครามกัน นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือความขัดแย้งต่างๆ การยุติมันด้วยสันติวิธีก็เป็นทางที่ดีที่สุด แต่ว่ามันก็ทำได้ยากสำหรับคนที่มีทิฐิไม่สามารถละวางจากความเกลียดชังได้ ไม่สามารถยอมเสียสละเพื่อส่วนรวมได้เหมือนอย่างรากวันและมาทุ ซึ่งมันก็เหมือนกับเวลาที่ทะเลาะกับพ่อแม่ ทะเลาะกับแฟน การจะเริ่มต้นง้อหรือละวางเพื่อขอโทษก่อน มันก็เป็นสิ่งที่ยากมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ความเสียหายก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเราอาจต้องสูญเสียมันไป โดยไม่มีโอกาสได้แก้ไขมันได้อีกสำหรับหนังเรื่องนี้จริงๆ แล้วยาวเกือบ 3 ชั่วโมง เป็นหนังอินเดียที่มีฉากเต้นเยอะพอสมควรเลยนะคะ แอดชอบมาก รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของหนังอย่างหนึ่งแอดอยากให้ทุกคนลองไปดูหนังเต็ม เรื่องนี้มีใน Netflix ชื่อภาษาไทยว่าขออยู่เคียงข้างใจเธอ ในช่วงนี้โควิด-19 ระบาดหนักก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปถัดไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ